ดีค่ะทุกคนไมสูงคาคาติมาโจตัวเฮิรนจะปั่นเป็นเชื้ออันนี้เฮิรนในใบตาน้องชายแต่งงานเขาเฮิรนเกาะมืองมาเหลียวผ่มไปอะไรมาเตือนอนาอันนี้เฮ็ดมาก็ยมีเศร้าเปียราคามันก็โอ้เป๋ใจไปยินบ่ปวดตกใจอันนี้ภาระ,ะของเขาก็เคลือบด้วยท้องไหนก็อ่านป่งสารสไตล์ดีวิวเฮิรนเขาก็ประมาณในเฮ็ดมาในยินสามมิวาในอารมณ์เศร้าถึงสามสิบปานกันแต่ว่าจะปั่นในเมืองเขาในหะังกกาเนาะห้งกบเสียงเฮิรนโย่ยมาลายก็เตียงก็ เสตเป็ล้านนาปุวนปันกลางก็เสตพาล้านนาใน่ๆเป็นสไตล์ญี่ปุ่นในทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติน่ะเวลาไปก็ไพ่เปิดทั้งกล้วยห้องน้ำก็เปิดทั้งกล้วยนะในคิงเขาปาร์ตี้กันนั่นน่ะเนาะอ่าพอเมลโลน้องตุกกตัวไปตั้งก็ตลกนะเพิ่มเมื่อก่อนเนี่ยเนาะสเตอ่าเขาเฮ็ดอันหมักมอมขายในมือหิมสักสามสิบปีที่แล้วในปุกปีนึงในไรเป็นหิมสิบถึงส้าล้านเงินไทยเนาะเมื่อเร็วในมีคนปลูกมะนาวในคนเฮ็ดมะนาวมาเลยแต่เดี๋ยวก็ไรราคาก็ลดเลยก็เลยขึ้นเงี้ย นือนั่นน่ะมันเป็นมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขามาปั่นก่อนเขาเฮ็ดมาถึงเงาเลยเขาก็เฮ็ดมาแทงอันนี้ในี่ยจำเฮือนอันเล็กมันน่ะเนาะก็เขาเฮ็ดกะพวกอันอยู่ภูเขาตั้งนอกในต่มีคนหนุ่มคนมีเที่ยงเลยก็เฮ็ดนั่นน่ะเนาะพวกอันคนเท่าคนแก่เปี้ยก็กะอันเจ็บเหนื่อยเพิ่นเนี่ยคนจะปั่นไม่ใกล้น่ะแต่โลกต่างปกครองขนาดก็ยังเฮ็ดกันกระเปิร์เขาเมื่อใครอยู่หลายเขาว่าพวกคนอยู่หลายนอนกินนอนไหนอยู่หลายเนี่ยแข็งแรงย่วกว่าเหมือนศพเดินได้กระเปิร์นั้นเลยเขา ใครอยู่ไรมือเห็ดการก็ใครเห็ดติ๊กๆหน่งเนาะอันนี้กวางนะเพราะว่าบักร้องเขาเนี่ยตีแนะนำาช่ร้องเค็มๆเคียไม่เอาขายในราคามันแป้งหนาจะป่านนี้จะกินจมเขานะเพราะเป็นคาในหมูจะกินตีจะกินอันดิบมันแต่ว่าพอแม่เขาปันกินกระเพือว่าจะป่านให้เขาว่าพวกกินใด้ต้องติเจ็บนะเนาะมีพิษเขาว่าที่ไหนนะอันดิบมะ่นเนี่ยกระเปือเขาปลาตองวันนั้นเลรักกินให้เขาปันกินใน้เอาหมูรักกินตั้งปรีพริกนะอร่อ เพี้ยนเปยใจกรอบกอกรอบเอามาเมืองไทยยิมสองโลในระักเอามาหนะยาย้อนเขาปันกินกระเปอร์หังเลยเปราะอันรองในเขาคือเอามาอยู่แต่อันดีบไม่เขาขัวเขาต้องเจ็บนั่นนะ่ะเนาะจะปันนี้จริงจังกับชีวิตนะทุกอย่างของเขาจริงจังเขาเหมือนเฮาเลยเออก็ตึงมันตึงน้ำ ตึกอ่าไรกํามคอในทีเขาต้องเป๊ะทุกอย่างกระเบดในได้จองที่ได้ลากเขามาเลยมาแจากไปก่อนในไผ่ไก็ติดใจนะว่าวาันนะว่ะแต่ปอกในโป้ติมมี่ในเหรินแปที่ในเหนเจ็ดเหินแปดในติมมี่โปเขกกาเหลินสิบสองในติมมีอ่ะเนาะนี่ลูกใจเขาอยู่จมยายเขาก็าโอ้มันหมอรัดกําหนะใจเขาหักมัน